สวัสดีค่ะ ดิฉันเรือตรีหญิงทิพยรัตน์แสงวิไลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมพจีมีศรีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพี่โบเราสองคนนะคะได้มีโอกาสมาจัดรายการกันนอกสถานที่อีกครั้งค่ะและในวันนี้ค่ะเราพาทุกท่านมาอยู่ที่สถานีเรือมุกดาหารนะคะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมค่ะจังหวัดมุกดาหารค่ะเนื่องจากว่าเรามาเกาะติดสถานการณ์นะคะการมอบผ้าห่มที่ทางกองทัพเรือได้จัดขึ้นร่วมกับกลุ่มพันธมิตรค่ะ แล้วก็สำหรับภาพบรรยากาศด้านหลังนี้นะคะเป็นบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ติดกับ สถานีเรือนะคะของมุกดาหารค่ะ
ค่ะ
เส้นทางตรงนี้นะคะที่เรากำลังจัดรายการกันอยู่ค่ะทางสถานีเรือมุกดาหารเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนค่ะได้มาออกกำลังกาย
ค่ะ
มาสัญจรกันยามเย็นนะคะก็อาจจะมีภาพที่เป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ ค่ะมาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยนะคะทหารเรือเล่าข่าวค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะกองทัพเรือมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยคุณสิริรัตน์นินสมัยนายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่รวมมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่พี่น้องประชาชนบ้านกุดงงใหญ่หมู่ที่ 5 ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะกองทัพเรือรับมอบผ้าห่มกันหนาวจากผู้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมกองทัพเรือและพันธมิตรรวมใจบรรเทาภัยหนาวณลานทัศนาภิรมย์หอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะ กองทัพเรือนะคะได้ลำเลียงผ้าห่มที่ได้รับมอบไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งบ้านกุดงงใหญ่นี้ค่ะอยู่ในเขตรับผิดชอบของสถานีเรือมุกดาหารหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวประชาชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนค่ะและมีความต้องการเครื่องกันหนาวเป็นอย่างมากทั้งนี้ค่ะกองทัพเรือจะดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ประชาชนพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นตลอดห้วงฤดูหนาวนี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในวันที่ 23 ธันวาคมทางผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้มอบผ้าห่มกันหนาวที่บ้านหัวโพนอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมอีกด้วยค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมานะคะ กองทัพเรือจัดงานแถลงข่าวโครงการ รวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือ ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 พลเรือเอกธีรกูล กาญจนะ รองผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานการแถลงข่าวโครงการ รวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือ ประจำปีงบประมาณ 2565 รวมด้วยคุณถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าด้านการตลาดในประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณชาคิดดิเลกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสายกิจการองค์กร สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และอิหม่ามวุฒินาฮิม จากมัสยิดยามี อุนคอยลิยะ ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ ณ ห้องชมวัง อาคารราชนาวิกสภา หอประชุมกองทัพเรือ โครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการซาตูปาตูสู่สันติภาพ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน โดยกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ได้จัดกิจกรรม ทัศนศึกษานอกสถานที่ นำเยาวชนไทยพุทธ และไทยมุสลิม เยาวชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ได้แก่ อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส และอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี เดินทางมาทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ ประสบการณ์ วัฒนธรรมประเพณี ของชุมชน หน่วยงาน และปรับเปลี่ยนทัศนคติของเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้ที่ดีไปสู่ครอบครัวของตนเองและชุมชน โดยมีเยาวชนเข้าร่วมโครงการมาแล้วกว่า 87 รุ่น จำนวน 3,638 คนค่ะ
ค่ะและในข่าวถัดมานะคะ กรมการขนส่งทหารเรือร่วมมอบของขวัญพิเศษจากใจตรวจสภาพรถยนต์ก่อนเทศกาลปีใหม่ 2565 ฟรีให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมค่ะพลเรือตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์เจ้ากรมการขนส่งทหารเรือเป็นประธานเปิดกิจกรรมตรวจสภาพรถยนต์ก่อนเทศกาลวันปีใหม่ 2565 ค่ะณบริเวณลานจอดรถนันทอุทยานสโมสรถนนอิสรภาพเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อให้กำลังพลกองทัพเรือและประชาชนทั่วไปได้เตรียมยานพาหนะในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ให้เกิดความพร้อมและปลอดภัยเพื่อให้รถยนต์ทุกคันพร้อมสำหรับการเดินทางในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมบริการตรวจสภาพรถยนต์จะมีการให้บริการจำนวน 24 รายการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะอาทิตรวจระบบเครื่องยนต์ระบบน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเบรกระบบไฟฟ้าส่องสว่างน้ำมันเกียร์ทำความสะอาดกรองอากาศตรวจสภาพยางรถยนต์ระบบน้ำทั้งหมดและเติมน้ำกลั่นฟรีเป็นต้นค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรทางบกตลอดจนแนะนำการขับขี่ให้ปลอดภัย โดยกิจกรรมค่ะจะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณลานจอดรถนันทอุทยานสโมสร ถนนอิสรภาพ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ
มาที่ข่าวถัดมานะคะ ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือ จัดกิจกรรมชุมชนกองทัพเรือต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1/65 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 พลเรือตรีชวิต วงศ์รัตน์ ผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ชุมชนกองทัพเรือต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1/65 ณ อาคารที่พักส่วนกลางกองทัพเรือ พื้นที่สุขสวัสดิ์ 26 แขวงบางปะกอก เขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึก การมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 18 ธันวาคม 2564 กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การกล่าวปฏิญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด การแสดงของเยาวชน การมอบอุปกรณ์กีฬา การจัดแข่งกีฬาฟุตบอล เปตอง การฝึกเต้นประกอบดนตรี และฝึกเทควันโด ของเยาวชนภายในพื้นที่พักอาศัยส่วนกลางกองทัพเรือ และการมอบรางวัลให้กับเยาวชนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทหารเรือเล่าข่าว และช่วงต่อไปพบกับเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
ค่ะก็เข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคนะคะสำหรับข่าวแรกค่ะหน่วยงานของกองทัพเรือจัดพิธีเปลี่ยนธงราชนาวีและธงประจำพระองค์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สำหรับวันที่ 19 ธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันคล้ายวันประสูติของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามจากกองทัพเรือว่าเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทยจากพระกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงวางรากฐานและพัฒนาปรับปรุงกองทัพเรือไทยให้เจริญก้าวหน้าตามแบบประเทศตะวันตกจวบจนถึงปัจจุบันค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมานะคะ กองเรือยุทธการจัดงานครบรอบ 98 ปี วันสถาปนากองเรือยุทธการค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2564 พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองเรือยุทธการ ครบรอบ 98 ปี โดยมีพิธีกล่าวให้โอวาทบนเรือหลวงนเรศวร ท่าเรือแหลมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และพิธีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และในเวลา 9:30 น.พลเรือโทไพศาลมีศรี รองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา และพิธีมอบรางวัลประกวดบ้านพักดีเด่น ประจำปี 2564 ในเขตพื้นที่กองเรือยุทธการ ซึ่งกองเรือยุทธการเป็นหน่วยงานของกองทัพเรือในส่วนกำลังรบ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2466 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดตั้งชื่อหน่วยขึ้นใหม่ในกระทรวงทหารเรือว่ากองทัพเรือ เพื่อทำหน้าที่ควบคุมดูแลเฉพาะเรือรบ ต่อมาในปี พ.ศ. 2475 เปลี่ยนชื่อเป็นกองเรือรบ และเมื่อกระทรวงทหารเรือได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพเรือในปี พ.ศ. 2476 กองเรือรบซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพเรือ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองเรือยุทธการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2494 เป็นต้นมา กองเรือยุทธการจึงได้ถือเอาวันที่ 19 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองเรือยุทธการ กระทั่งปัจจุบันเป็นปีที่ 98 ค่ะ
ค่ะและในข่าวถัดมานะคะฐานทัพเรือสัตหีบมอบของขวัญปีใหม่ 2565 ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สัตหีบด้วยการจัดโครงการตรวจสภาพรถยนต์และการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมค่ะพลเรือโทนฤพลเกิดนาคผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตรวจสภาพรถยนต์ให้มีความพร้อมและปลอดภัยสำหรับการเดินทาง และการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก่อนเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่สัตหีบโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายณสวนกรมหลวงชุมพร การจัดโครงการตรวจสภาพรถยนต์และตรวจหาเชื้อโควิด -19 ดังกล่าวเป็นการดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ 2565 ด้านกิจการพลเรือนและสอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ให้ดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้ครอบคลุมที่สุดค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมานะคะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตอุบลราชธานี แถลงข่าวการจับกุมยาบ้า 400,000 เม็ด และเขตหนองคาย จับกุมกัญชาอัดแท่ง 500 กิโลกรัมค่ะ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2564 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตอุบลราชธานี โดยสถานีเรือเขมราช พร้อมตัวแทนหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ แถลงข่าวการจับกุมยาบ้า 400,000 เม็ด พร้อมผู้ต้องหาชาวลาว 2 คน เรือกีบ 1 ลำ ขณะทำการขนยาบ้า บริเวณบ้านเหนือ ตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนนำผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตหนองคาย จับกุมกัญชาแห้งอัดแท่ง 500 กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหา 1 ราย บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านหาดแห่ ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ทางนี้หากท่านพบเห็นการกระทำความผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนฝั่งแม่น้ำโขง ท่านสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ฮอตไลน์ 1696 หรือโทร 042 515 934 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะและในข่าวถัดมาค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว เร่งสำรวจพื้นที่ พร้อมจัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมค่ะพลเรือโทสุนทรคำคล้าย ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 สั่งการให้ชุดเคลื่อนที่เร็ว เร่งสนับสนุนกำลังพลในการเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นผลกระทบจากมรสุมรุนแรงในพื้นที่ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย โดยได้ช่วยเหลือในเขตพื้นที่รับผิดชอบดังนี้ค่ะ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ 1 2 3 และ 4 ได้แก่อำเภอระโนด อำเภอสิงหนคร อำเภอจะนะ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ 5 อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ 6 อำเภอเกาะสมุย อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และในข่าวสุดท้ายนะคะของช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคนี้นะคะ เรามีสกู๊ปพิเศษค่ะจากพี่สอนพันจ่าตรีอดิศรจันทรวัฒน์ที่จะรายงานกิจกรรมดีๆจากจังหวัดตราดมาให้เราได้ชมค่ะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ทหารเรือเล่าข่าวเกาะติดสถานการณ์วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาติดตามการทำกิจกรรมฝายชะลอน้ำมีชีวิตป่าชุมชนบ้านสะพานหินที่น้ำตกสะพานหินครับวันนี้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ร่วมกับจังหวัดตราดแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับกับการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการชะลอน้ำในหน้าแล้งให้มีน้ำใช้วันนี้จะมีกิจกรรมอย่างไรบ้างติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ
หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจัดกิจกรรมฝายชะลอน้ำมีชีวิตป่าชุมชนบ้านสะพานหินน้ำตกสะพานหินเพื่อแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวและแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมฝายชะลอน้ำมีชีวิตป่าชุมชนบ้านสะพานหินน้ำตกสะพานหินโดยมีนาวาเอกพงศักดิ์ทองใสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและผู้นำชุมชนรวมถึงประชาชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาร่วมให้การต้อนรับณที่ทำการศูนย์บริการนักท่องเที่ยวน้ำตกสะพานหินอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด เด็กหญิงอภิญญาหมายดีนักเรียนโรงเรียนวัดสะพานหินผู้เข้าร่วมกิจกรรมกล่าวว่าตนเองนั้นรู้สึกภูมิใจที่ได้พัฒนาน้ำตกในบ้านตนเองสนุกและภูมิใจที่เห็นผู้คนมาร่วมมากมายถ้าพัฒนาแบบนี้ก็คงจะมีนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นสามารถเป็นศูนย์ท่องเที่ยวในจังหวัดที่สวยงามจึงอยากฝากทุกท่านว่าถ้าหากปรับปรุงภูมิทัศน์ที่สะอาดจะทำให้น่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนาวาเอกพงศักดิ์ทองใสยังได้กล่าวเสริมอีกนะครับว่าเนื่องจากจังหวัดตราดเป็นเมืองที่มีฝนตกชุกถูกขนานนามว่าเป็นเมืองฝน8แดด4แต่ภัยแล้งยังเป็นปัญหาที่สำคัญของจังหวัดตราดที่ได้รับผลกระทบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจึงได้จัดสร้างฝายชะลอน้ำมีชีวิตขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจากภัยแล้งอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาการปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวให้สวยงามอีกด้วย
โอเควันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ได้พัฒนาน้ำตกในหมู่บ้านตัวเองค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ แต่ก็มีเหนื่อยมากค่ะทรายหนักมากค่ะ แล้วก็แบบ ภูมิใจค่ะมีคนมากมายมากเลยค่ะ
แล้วคิดว่าการทำแบบนี้จะสามารถส่งผลอะไรให้กับ สถานที่แห่งนี้ได้บ้าง
ก็น่าจะถ้าพัฒนาแบบนี้นะคะ ก็จะ เหมือน จะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ สามารถทำให้เป็นศูนย์ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดที่สวยงามค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกไปกับเยาวชนรุ่นใหม่ๆบ้างว่าให้มาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยร่วมกับเราอะ
ก็อยากให้มาลองทำดูนะคะ แบบคือ พวกเราก็มาเที่ยวอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็แบบถ้ามา เหมือนว่าถ้าปรับปรุงภูมิทัศน์สะอาดก็แบบ มีคนเที่ยวเยอะมากขึ้นค่ะ แล้วมันน่าเที่ยวมากค่ะ
มาจังหวัดตราดเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีฝน8แดด4แต่เชื่อไหมครับว่าจังหวัดตราดเนี่ยยังประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งประสบปัญหาเรื่องของไฟป่า และก็ประสบปัญหาในเรื่องของความขาดแคลนน้ำอยู่นะครับก็เลยทาง หน่วยเฉพาะกิจนวิทินตราดเนี่ยโดย การมอบนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับว่าให้เราทำยังไงที่จะทำให้พื้นที่หรือว่าการอยู่ในพื้นที่อยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้อย่างราบรื่นแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งก็ได้เกิด โครงการนี้ขึ้นมาก็คือการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ดำเนินการสร้างไปแล้วเกือบ 20 ฝายนะครับเป็นฝายที่สร้างด้วยวัสดุง่ายๆธรรมชาตินะครับใช้ไม้ไผ่ใช้หินใช้กระสอบทรายนะครับและที่นี่สะพานหินก็เช่นเดียวกันนะครับสะพานหินเนี่ยต้องชื่นชมจากชาวบ้านนะครับชาวบ้านโดยกำนันผู้ใหญ่แล้วก็ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมถึงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้มาคุยกับผมว่าทำยังไงที่เราจะช่วยให้มีน้ำในที่นี่เพิ่มมากขึ้นครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้ดำเนินการมาแล้วก็ประโยชน์ที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของการกักเก็บน้ำในเรื่องของความชุ่มชื่นของป่าไม้ในเรื่องของภัยแล้งบริเวณจุดนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องไฟป่านะครับก็คงจะช่วยได้แล้วก็ประเด็นสำคัญที่แฝงเข้ามาคือเรื่องของที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะตรงนี้เป็นความต่อเนื่องของน้ำตกมันก็จะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวในอนาคตได้ครับ
และถนนนี้คือฝายชะลอน้ำมีชีวิตป่าชุมชนบ้านสะพานหินนะครับที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้จัดขึ้น นี่คือทหารเรือเล่าข่าวเกาะติดสถานการณ์ที่ผมมายังพื้นที่จังหวัดตราดเราได้เห็นแล้วนะครับว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมมือกันจัดทำฝายชะลอน้ำแห่งนี้ขึ้นเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยต่อไปครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่สอนมากๆเลยนะคะที่ส่งกิจกรรมดีๆนะคะมาให้พวกเราได้รับชมกันค่ะสำหรับช่วงถัดไปนะคะทหารเรือบอกต่อค่ะ ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะทหารเรือบอกต่อค่ะยังคงอยู่กันที่เรื่องของงานกาชาดนะคะที่กองทัพเรือขอเชิญร่วมโหวตขวัญใจงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะซึ่งตัวแทนจากกองทัพเรือหมายเลข 5 ค่ะจ่าโทหญิงณัฐรดาทองสงกุลพัฒน์หรือว่าน้องเจนนะคะตำแหน่งนักดนตรีหมวดดนตรีไทยฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะก็สามารถ โหวตให้น้องเจนได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะสามารถโหวตได้จนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วอยากเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมบริจาคและสนับสนุนสภากาชาดไทยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจน จ่าโทหญิงณรดาทองสงกุลพัฒน์ผู้เข้าประกวดขวัญใจงานกาชาดตัวแทนจากกองทัพเรือ หมายเลข 5 ค่ะ งานกาชาดออนไลน์ปีนี้เข้าถึงง่าย ร่วมกิจกรรมและซื้อของออนไลน์ก็ง่ายขึ้นเยอะ ร่วมสนุกกัน 14 วันได้ทั้งครอบครัว ทาง www.งานกาชาด.com และ www.redcrossfair.com ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคมนี้ อย่าลืมชวนเพื่อนๆ และครอบครัวมาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆ นะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการทหารเรือเล่าข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะและในครั้งหน้าค่ะเราจะมีโอกาสได้ไปจัดรายการนอกสถานที่กันที่ไหนนะคะเนื่องจากว่าไปเกาะติดสถานการณ์อะไรฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะคะ
ค่ะ สามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ